ซีรีส์ฟางเล่นไฟทางโมโนแม็กกระแสกำลังมาแรงเกินต้าน ขณะที่นางเอกของเรื่องอย่างมุกพิชานา ล่าสุดได้ไปร่วมงานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ของ GUCCI ด้วยค่ะ สวยหรูดูแพงมากเมื่อนางเอกสาวมุกพิชานาจากซีรีส์ฟางเล่นไฟ ที่กำลังออนแอร์ทางโมโนแม็กซ์พร้อมด้วยนักแสดงสาวเจนนี่นฤมลที่กำลังจะมีผลงานภาพยนตร์เรื่อง MyNextDoll ยัยตุ๊กตาซ้อมรักยกกำลังสองได้มาร่วมงานเปิดตัว GUCCI คอลเลกชันใหม่ กระทบไหล่นางเอกซุปตาร์ Friend of GUCCI คนแรกของไทย อย่างใหม่ดาวิกาค่ะ
รู้สึกเป็นเกียรติมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็เป็น new collection ใหม่ที่เปิดตัวของ GUCCI นะคะ คือ Virginia ซึ่งแบบสวยมาก สวยมาก แต่ว่าวันนี้รุ่นที่เราเอามาก็สวยไม่แพ้กันค่ะ
ความปังของสาวมุกพิชานายังไม่หมดเท่านี้ เพราะเพียงแค่ซีรีส์สุดร้อนแรงแห่งปีฟางเล่นไฟ ออนแอร์ 3 EP แรก ไปทาง MONOMAX ก็แรงเกินต้านติดอันดับ 3 ที่มีคนกดดูมากที่สุดบนแอปพลิเคชัน MONOMAX และทำเอาแฮชแท็กอีเปรี้ยวผัวสิบพุ่งทะยานติดเทรนด์ทวิตเตอร์ในไทยอย่างรวดเร็วทำเอาสาวมุกเอ่ยปากว่ารู้สึกคุ้มค่ากับความทุ่มเทมากๆค่ะ
โอ้ยต้องขอบคุณมาก ๆ ค่ะ รู้สึกแบบภูมิใจเนาะอย่างน้อยสิ่งที่เราทุ่มเทไปก็ยังมีคนรู้จักยังมีคนแบบว่าเห็นว่าเราพยายามหายเหนื่อย ตอนแรกหนูกดดันมากเลย จริง ๆ แล้วเนี่ยอีเปรี้ยวมันคือชีวิตคนคนหนึ่งที่คนเรามันต้องมีทั้งสองด้านเนาะดีไม่ดี อันนี้คนดูก็ต้องไปตัดสินกันเอาเองฝากซีรีส์เรื่องฟางเล่นไฟด้วยนะคะในโมโนแม็กนะคะ
ร่วมพิสูจน์ความร้อนแรงของซีรีส์ฟางเล่นไฟแบบไม่มีเซ็นเซอร์ได้ที่โมโนแม็กซ์อัปเดตตอนใหม่สัปดาห์ละ 2 EP ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ